สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงเสมอนะครับของพี่ปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์นะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ จริงๆท่อน intro ไม่ได้เป็นเสียงกีตาร์นะครับเป็นเสียงเมาท์ออแกนนะครับแต่ว่าผมเป่าไม่เป็นนะก็เลยลองแปลงมาเป็นเสียงกีตาร์ดูนะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเผื่อถูกใจนำไปฝึกเล่นกันนะครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ C นะครับ มาดูวรรคแรกนะมาดูวรรคแรกนะครับเล่นอย่างนี้นะ เพลงนี้โน้ตจะไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเว้นจังหวะนานนิดนึงเนาะลองเพื่อนๆลองดูแล้วกันเริ่มที่สาย3ช่องที่7ครับ แล้วก็เว้นจังหวะต่อไปสาย2ช่องที่6แล้วก็สาย2ช่องที่5ที่สำคัญให้เพื่อนๆสั่นสายด้วยนะครับมันจะทำให้เสียงมัน ลากยาวขึ้นแล้วก็หวานขึ้นนะครับ เข้าใจนะครับผมต่อไปนะ อีกครั้งหนึ่ง เริ่มที่สาย2ช่องที่6ครับ สาย2ช่องที่5สาย2ช่องที่6 3ตัวนี้จะเล่นติดกันนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปกลับไปที่สาย2ช่องที่5อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้จะเว้นจังหวะกว่า3ตัวแรกนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไป สาย3ช่องที่5ครับ สาย3ช่องที่7สาย3ช่องที่5แล้วก็สาย3ช่องที่7แล้วก็จบที่สาย3ช่องที่5นะครับ เล่นวนไปวนมานะครับเดี๋ยวผมนับให้ดูนะ5 7 5 7 5สาย3หมดเลยนะ5 7 5 7 5ตัวสุดท้ายจะเว้นจังหวะนิดนึงนะครับผม เข้าใจนะครับรวมกับวรรคแรกก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับมาดูวรรคต่อไปนะครับ เริ่มที่สาย3ครับช่องที่5ครับนิ้วชี้นะ แล้วก็สาย2ช่องที่5นิ้วกลางนะครับให้เพื่อนดีด สาย3สาย2ลงไปเลยนะ แบบนี้นะ พอเพื่อนๆดีดสาย2ช่องที่5ให้เพื่อนๆสไลด์มาช่องที่8เลยครับ อันนี้ผมใส่เข้าไปเองนะครับเพิ่มสีสันนะ ลองดูนะครับ เข้าใจนะครับ จากนั้น สาย1ช่องที่5ครับดีด แล้วก็เว้นจังหวะ ต่อไป สาย2ช่องที่8ครับ สาย2ช่องที่5แล้วก็ดีดสาย3 2ครั้งสาย3ช่องที่5นะ2ครั้ง เท่ากับ ครับวรรคนี้ทั้งหมดก็จะเป็น โน้ตมันจะไม่เยอะนะครับแต่ว่ามีการเว้นช่วงที่นานนิดนึงนะครับต่อไป อันนี้ผมเสริมเข้าไปนะครับเพิ่มสีสันนะ นะครับเป็นการเล่นคู่8นะครับผม นิ้วชี้อยู่ที่สาย3ช่องที่5นะครับนิ้วก้อยอยู่ที่ สาย1ช่องที่8นะครับ วิธีดีดได้2แบบก็คือเพื่อนๆจะดีดจากสาย3รวบไปสาย1เลยโดยที่ ใช้นิ้วตรงนี้นะครับบล็อกสาย2ไว้นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดให้ดีด2เส้นแบบผมนะ นิ้วปิกจะอยู่ที่สาย3แล้วก็นิ้วกลางอยู่ที่สาย1ดีดพร้อมกันแบบนี้นะ ถ้าใครบล็อกสายไม่เก่งนะครับ วิธีเล่นก็คือให้เพื่อนๆดีดแล้วก็ สไลด์นะครับมา อย่างละ2ช่องนะครับก็จะเป็นนิ้วชี้อยู่ที่สาย3ช่องที่7นิ้วก้อยอยู่ที่สาย1ช่องที่10จะได้เสียงนี้นะ จำช่องนี้ให้ดีนะครับจากนั้นเพื่อนๆสไลด์กลับไปที่เดิมแล้วก็สไลด์กลับมานะครับ เท่ากับเพื่อนๆสไลด์ เล่นแบบนี้นะครับซ้ำ2รอบนะ โดยการดีดแค่ครั้งเดียวนะครับยากนิดนึงนะ แล้วก็สไลด์กลับไปที่เดิมนะครับ เข้าใจนะเท่ากับเล่น2รอบแล้วก็สไลด์กลับไปที่เดิมช้าๆจะได้ ถ้าใครบล็อกสายไม่เก่งให้เล่นแบบนี้นะครับดีด2เส้นนะ ให้ดีด2เส้นนะครับปิกอยู่ที่สาย3นิ้วอยู่ที่ สาย1นะครับแบบนี้นะ ไม่งงนะถ้าเล่นด้วยความเร็วมันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าดีดแบบบล็อกสายเก่งก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้เพื่อนๆลองดูนะว่าถนัดแบบไหนแต่ถ้าฝึกได้ทั้งสองแบบก็จะดีนะครับผมโอเคทีนี้ผมรวมทั้งหมดจริงๆนะจะเป็น โอเคพอเข้าใจนะ บล็อกต่อไปนะครับ ตรงนี้เล่นคล้ายๆท่อนแรกนะครับสาย3ช่องที่7สาย2ช่องที่6สาย2ช่องที่5รวมกัน จากนั้นเล่นเหมือนเดิมครับจะกลายเป็น2รอบ2ชุดนะ1 2เข้าใจนะครับตรงนี้เล่นเหมือนเดิมนะต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ สาย3ช่องที่5ครับ สาย3ช่องที่7สาย3ช่องที่5สาย3ช่องที่7รวมกันจะเป็น เท่ากับเล่นไปเล่นสาย3ช่องที่5ช่องที่7 2รอบนะครับ ต่อไป สาย2ช่องที่5ครับ สาย3ช่องที่5รวมกัน2ตัวนี้ติดกันนะ รวมมันก่อนจะเป็น อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไป เล่นเหมือนที่เราฝึกมาเมื่อกี้นะครับตรงนี้ผมผ่านเลยนะก็คือเล่นเหมือนเดิมเลยครับ ตรงนี้ผ่านเลยนะเล่นเหมือนเดิมนะครับโอเคแค่นี้เองทีนี้ผมจะทวนทั้งหมดนะครับผม แล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับผมประมาณนี้นะ จริงๆต้นฉบับเมาท์ออแกนก็เพราะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเมโลดี้มันเพราะดีก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นกีตาร์ดูนะครับใครที่ชอบเวอร์ชันนี้ก็ลองฝึกตามได้นะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ